ทำหมันสองตัวค่ะ ที่บ้านหมอนไหมทำหมันแพงไหม นี่เนี่ย เนี่ยสองตัวเนี่ยอีกประมาณสักสามสี่เดือนก็ทำหมันได้แล้ว เบาๆมันจะหัก
เปิดเพลงดีกว่า
อย่านะ อีกสามเดือนคาดว่าทำได้ เพราะว่าตอนนี้อายุสามเดือนแล้ว แต่ตัวยังเล็กอยู่เลย อะไรลูก ลูกชาย ไอ้ลูกชาย ลูกชายครับ ไหนเข้ากล้อง เข้ากล้องครับ อืม อืม อะไรล่ะเอี้ยงลูก อะไรล่ะ ตัวละสามพันแปด อู้ แพงจัง
อะไรเหรอ
ทำหมันแมว
มา
ทำหมันแมวตัวละสามพันแปด โอ้โห
ของเราอะ
แปดร้อย เอี้ยงอะไรลูก อืม เท่ากันเลยพี่ภาค ที่บ้านกับตัวละแปดร้อยเหมือนกัน โอ้โห ตัวละสามพันแปด โอ้โห แพงมาก อืมอืม หันหลังอีกแล้วลูก หันหลังชนหลังอีกแล้วเหรอครับ <laughs> อะไรอะลูก มองพี่เอี้ยงจังเลยลูก เข้ากล้อง ทำไมมันต่างกันเลยคะ โอ้โห ตัวละสามพันแปด โอ้โห แถวไหนเนี่ย โอ้โห ทำหมันทิ้งจนเลยอ่ะ โอ้โห แต่บ้านแม่นงนี่ สูงสุดตัวเมียตัวละพัน แต่ที่มันแต่เป็นที่แม่นงทำในตัวละแปดร้อยนี่มาทำยันบ้านเลยนะ
ก็เรา เราว่าแปดแล้วก็แพงแล้วนะ
โอ้ นี่สามพันแปด โอ้โห ตาย โห แพงมาก สามพันแปด โอ้โห หมอทำทิ้งรวยเลยอ่ะ โอ้โห สมมุติว่าถ้าคนไหนไม่มี ไม่มีตังค์นะ ตาย บ้านนั้น ถ้าบ้านไหนไม่มีตังค์ทำนะตาย โอ้โห แพงมากๆเลยอ่ะ โอ้โห สามพันแปด โอ้โห
ไข่แม่งทุบน้ำแข็งแล้วไปอีกด้านหนึ่งไหม มันมันไม่ขาด
บ้านแม่นงนี่ตัวเมียแปดร้อยตัวผู้หกร้อยแต่ถ้าอุ้มไปทำคลินิก
มือเปล่า ขาด อืม เลย
ตัวละพัน ตัวผู้แปดร้อย โอ้โหจังหวัดสารคามโอ้โห สามพันแปด
เลยดูเล่นมองดิ
ไหน
เนี่ย
สงอย่างเงี้ยราคาแบบเนี้ยสงสารแมวจรเลยอ่ะ ถ้าจะทำหมันแมวจรนะโอ้โหตัวละสามพันแปด โอ้โห แพงมากๆโอ้โห อยู่ไหนอะสามพันแปดนู่นจังหวัดสารคามพี่ภาค พวกกดราคาหรือเปล่าอืมเนาะสามพันแปดโอ้โห คลินิกบ้านแม่นงก็เต็มที่แปดเอ้ยพันหนึ่ง โอ้โห
แมว เอ้
<coughs>
เอ้ยไม่ได้
หืม ได้ยินละ
บอกเลยว่า
ได้ยินราคาทำหมันเนี่ยโอ้โหหนาวเลย
เว้น
สามพันแปดโอ้โหข้าวสารได้สองลูกสามลูกเลยอะ ใช่แถวบ้านผมสามถึงสี่ร้อยเขาก็ทำให้แล้วเพราะว่าเขาสงสารแมวใช่ โอ้โหสามพันแปดแพงไป หลับปุ๋ยเลย แพงมากทำหมันแมว สามพันแปด เองครับ ขอบคุณที่ลูกขอบคุณครับ ขอบคุณที่มาดูเอี้ยงนะครับ